สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน อ่าตัวนี้นะครับเป็นขนาด สองร้อยสิบ แอมป์นะครับผม ตัวนี้ผมก็ทำไว้ใช้เองอีกแล้วนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ตัวที่เคยลงวิดีโอไปขายไปเรียบร้อยแล้วครับผมขายไป ห้าหก ใบครับ แล้วเราก็ไม่มีใช้ก็เลยต้องมาทำใช้เองอีกแล้ว ตัวนี้ก็ออกแบบไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อให้มันตอบโจทย์ตัวเองนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีช่องจุดบุหรี่สี่ช่องนะครับ อ่าเป็นช่องอเนกประสงค์เหมือนในรถยนต์ละกันเรียกง่ายๆรถทุกคันต้องมีนะครับช่องแบบนี้ จะเป็นช่องแบบอย่างดีนะครับผมทนกระแสได้ประมาณยี่สิบแอมป์ครับต่อช่องนะครับ แล้วก็จะมี ยู เอส บี อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอันนี้เป็นสวิตช์เมนนะครับผม อ่าแล้วก็สวิตช์ฝั่งนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี นะครับ ของผมเองก็จะใช้แบบ สามจุดศูนย์ เหมือนกันนะครับผม สามจุดศูนย์ Fast Charge นะครับ มีสี่ช่องนะครับผม หน้าจอบอกปริมาณแบต บอกอ่าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ แล้วก็บอกอุณหภูมิภายในนะครับ แล้วก็ช่องสำหรับคีบ ตัวนี้จะเป็นกล่อง hard case นะอันนี้ออกแบบไว้เองนะครับ แล้วก็ช่องด้านนี้ของผมจังหวะผมใช้เต็นท์หลังคานะครับ ผมเลยต้องมีกล่องเล็กๆอีกใบหนึ่งเพื่อต่อไปใช้กับต่อผ่านช่อง เอ็กซ์ ที หกสิบ ช่องนี้เพื่อไปใช้บนหลังคาเต็นท์รถนะครับ เราเลยก็ต้องมีช่องนี้ไว้สำหรับของผมนะ แต่ของลูกค้าก็จะไม่ค่อยมีหรอก เพราะผมไม่ค่อยได้ทำให้ใคร มันต้องมีพูดง่ายๆก็คือต้องมีชุดเชื่อมต่ออีกชุดหนึ่งเพื่อมาใช้กับช่องนี้นะครับ อันนี้เราตอบโจทย์ของเราของผมเองเลยนะ เพราะผมมีตู้เย็นขนาด ห้าสิบกว่าลิตรหนึ่งตู้ ผมก็เลยเลือกขนาดที่จะใช้เองเนี่ยประมาณ สองร้อยสิบ แอมป์ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับผม แล้วก็เซลล์แบตเตอรี่จะเป็นของ แคท แอล เหมือนเดิม ภายในก็จะมีแค่ บี เอ็ม เอส ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ แล้วก็หุ้มด้วยฟองน้ำ ฟองน้ำกันกระแทกนะครับผม เบื้องต้นนะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าก็ยังสามารถสั่งซื้อได้นะครับ จะมีช่องแจ็ค อ่า แบบอ้อมจุกกันน้ำนะครับ สองช่องสำหรับ สองจุดหนึ่ง นะครับ มีสองช่องเลย เพื่อใช้กับหลอดไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ แบบนี้นะครับผม ผมเองก็ใช้แบบนี้เหมือนกันนะครับ เพราะหลอดไฟของเรานะครับ สาย ห้า เมตร ปิดเปิดกลางสาย อ่า หัวแจ็คนี่คือทำมาจากโรงงานนะครับ ไม่ได้มาทำเอง คือความทนทานแข็งแรงโอเคเลย ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ ไม่ต้องกลัวมันแตกนะครับ อย่างมากมันอาจจะหลุดได้ แต่ไม่แตกยากหน่อยนะครับ ตัวนี้เราก็ทำเป็นช่องแจ็คไว้แค่สองช่อง เพื่อตอบโจทย์ในการใช้งานของเราเอง แล้วก็ผมก็บางทีผมไปเที่ยวผมก็อาจจะชาร์จโน้ตบุ๊กนะครับ ผมก็จะเลือกใช้เป็นวิธีแบบต่ออินเวอร์เตอร์ด้านนอกนะครับผม อินเวอร์เตอร์ที่ผมใช้ก็คือเป็นขนาดประมาณ สองร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ผมสำหรับชาร์จโน้ตบุ๊กอย่างเดียวนะครับ ผมก็จะเอามาเสียบกับช่องอเนกประสงค์ในรถยนต์ ซึ่งสิ่งที่ผมทำแบบเนี้ย ลูกค้าจะมองว่าหูลำบากต้องขนของเยอะ แต่ความความปลอดภัยนะครับ อินเวอร์เตอร์อยู่ด้านนอกนะครับ จะปลอดภัยกว่าบิวติดกล่องนะครับผม เพราะตัวไฟฟ้าตัวนี้ครับ ช่องเขาออก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ นั่นก็คือกระแสไฟเท่าบ้าน เวลาเราไปกางเต็นท์นะครับ เราจะเจอสภาพอากาศหลายอย่าง เจอฝนตก เจออากาศ อะไรพวกนี้ครับ เราผมก็เลยมองว่าถ้าเรามีลูกมีเด็กเนี่ย ก็ถ้าเราใช้อย่างเงี้ยมันปลอดภัย เวลาเราไม่ได้ใช้เราก็เก็บเพราะตัวมันไม่ได้ใหญ่ครับ แล้วก็ช่องตรงนี้ก็สามารถต่ออินเวอร์เตอร์ได้นะครับผม อ่า บี เอ็ม เอส ตัวนี้รองรับไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์แบบ pure sine wave นะครับ หรือจะเป็น อ่า modify แบบนี้ อันนี้คือ modify นะครับ ก็สามารถใช้ได้ครับผม สำหรับชาร์จโน้ตบุ๊กชาร์จแบตกล้องคือเราไม่ได้ใช้งานหนักอะไรมาก แล้วก็คือจะใช้กับช่องนี้ ใช้กับแค่พวกนี้พอ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ประมาณ สามร้อย กว่าบาทครับหาซื้อ Shopee Lazada ร้านประดับยนต์ทั่วไปก็ก็มีขายนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ ช่วงนี้ก็จะหน้าหนาวแล้วครับ ปลายฝนต้นหนาวลูกค้าก็สั่งของค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับลูกค้าที่ใช้หลายๆคืน มีตู้เย็น ตัวนี้ใช้กับตู้เย็นได้อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับ เนื่องจากเราลองกับกล่องของเราเองนะครับ ตู้เย็นขนาด ห้าสิบสอง ลิตรนะครับผม ผมก็ได้ลองแล้วมันก็ได้อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า วันได้เลย สำหรับลูกค้าเที่ยวหลายคืนนะครับ ตัวนี้งบประมาณอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่านะครับ เนื่องจากกล่องของเราเนี่ยจะเป็น hard case นะครับ อย่างดีนะครับ ตรงนี้เราจะไม่ได้เจาะนะครับ เพราะเวลาเรายกมันจะเกะกะนะครับ น้ำหนักกล่องตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบ กิโลนะครับ ผมได้เลยนะครับ น้ำหนัก เซลล์แบตเตอรี่ก็เหมือนที่บอกนะครับ เป็นของ แคท แอล แคท แอล คืออะไร แคท แอล ก็คือโรงงานผลิตแบตเตอรี่ลิเธียม ชั้นนำของโลก ซึ่งรถยนต์พวก อ่า เทสลา อุปกรณ์ที่เขาใช้แบตเตอรี่ดีๆเนี่ย เขาจะให้บริษัท แคท แอล ผลิต เป็นบริษัทดังของผู้ผลิตแบตลิเธียมนะครับ ซึ่งเซลล์แบตมันจะแพงมาก ลูกค้าก็จะถามว่าหูทำไมกล่องหลายตังจัง สองหมื่น กว่า เนื่องจากกล่องนะครับ พลาสติก hard case ก็คือกล่องกันกระแทก ฟองน้ำกันกระแทกแบต แล้วก็พลาสติกเป็น เอ บี เอส ไอ้พวกนี้ครับ คือสิ่งที่มันแพง สนใจก็ทัก อ่า เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม แปด เจ็ด หนึ่ง หก แปด นะครับ แล้วก็การสั่งสินค้าผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ผม ผมไม่มีหน้าร้านนะครับ แต่ก็เข้าไปดูในเพจได้ Facebook ก็รุ่งเรืองทรัพย์บุญส่งนะครับผม ช่วงนี้ก็งานค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ลูกค้าจะสั่งก็ เผื่อเผื่อเวลาไว้ด้วยนะครับ อันนี้ผมถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับ แบตเตอรี่นะครับ สี่เซลล์เหมือนกันนะครับ สามจุดสอง โวลต์ ฟองน้ำกันกระแทกอย่างดีนะครับ ใส่ไปแล้ว แล้วก็ พวกนี้ก็งานลูกค้าทั้งนั้นเลยครับ แบตเตอรี่ อุปกรณ์นะครับ สนใจก็ทักกันมานะครับผม แต่ผมจะทิ้งลิงก์ของเพจไว้ให้นะครับ หลอดไฟแถมลูกค้านะครับ ชุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งกล่องหนึ่งหลอดนะครับ ประมาณนี้นะครับ